สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎขอต้อนรับสู่ The Star เก้าห้าสี่ Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซี และไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะเปิดดวงชะตาให้กับชาวกรกฎในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร จะมีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้าง จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะคะ การอ่านดวงแบบนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ชาวกรกฎทุกๆท่านที่เข้ามา รับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้ รับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกกันนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe นะคะ ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ด้วยพลังของไพ่ยิปซี ไพ่ขลังออราเคิล บารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศ บารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอมแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด องค์ปู่ฤาษีนารอด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวะปัจจัย ข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ ให้กับชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมนี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบ มีทางออกและคำแนะนำที่ดี ให้กับชาวราศีกรกฎด้วยนะคะ สาธุ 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 เรามาเริ่มกันที่ไพ่ขลังออราเคิลนะคะ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรคะชาวกรกฎในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในด้านใดบ้าง เราจะวางในรูปแบบทักษะเหมือนเดิมนะคะ ชาวกรกฎ ตัวตนของคุณไพ่ใบแรกได้ไพ่อะไร โอ้โห ชาวกรกฎ เทพราหูเลยทับตัวเลยนะ ชาวราศีกรกฎดวงมีโชคมีลาภนะคะ โชคลาภจากการเสี่ยงด้วยนะคะ พระราหูเนี่ยนะคะ ราหูทับตัวเลยนะคะ โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ เลขที่มาจากโชคลาภคือ เก้าแปดแปดเก้าหกแปดหก หกแปดแปดหก นะคะ ชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะ มีโชคมีลาภนะ เก้าแปด หกแปด นั่นเองนะคะ หรือชาวกรกฎหลายๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ คุณมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ หรือมีเกณฑ์ที่จะพบเจอคู่รักคู่ครองชาวต่างชาตินั่นเองนะคะ หรือตัวตนของคุณกำลังจะเปิดใจคบหาดูใจกับชาวต่างชาตินะคะ หรือใครหลายๆคนอาศัยอยู่ในต่างประเทศก็ได้นะ ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้นะ อยู่ต่างประเทศ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานต่างชาติต่างประเทศ หรืองานอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานกลางค่ำกลางคืน ไนท์คลับผับบาร์ นะ สาย dark ต่างๆนั่นเองนะคะ พระราหูเนี่ยแสงและเงานะคะ หรือว่าบางคนอยู่ในงานที่เกี่ยวข้องกับดารานักร้องนักแสดง อินฟลูเอนเซอร์ ต่างประเทศต่างๆนะ ไพ่ใบต่อมาค่ะ ชาวกรกฎ ในตำแหน่งบริวาร ลูกเต้าสามีภรรยา ลูกน้อง ลูกจ้าง หรือสังคมล้อมรอบ โอ้โห กรกฎ คุณได้แต่ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ ไพ่ใหญ่ๆนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่ใบนี้คืออำนาจวาสนาบารมีสูงสุดเลยนะ ความเจริญก้าวหน้า ของชาวกรกฎนะคะ ลูกน้องก็จะเกรงกลัวนะคะ ลูกน้องเกรงกลัวให้ความเคารพยำเกรงให้ความเคารพนับถือนะคะ ไพ่ใบนี้คือเงินสดด้วยนะ ชาวราศีกรกฎคุณจะมีดวงโชคลาภจากบริวารให้โชค บริวารจะนำโชคนำลาภมาให้คุณ บริวารจะนำเงินสดมาให้คุณ บริวารจะนำมาซึ่งอำนาจวาสนาบารมีมาให้คุณนะคะ ชาวราศีกรกฎตัวเลขนำโชคของคุณอีกตัวหนึ่งคือ เก้าหนึ่ง หรือว่า เก้าเจ็ด นะคะ ชาวราศีกรกฎมีโชคมีลาภจากบริวารนะคะ เงินสดนะ พลังงานดีมากนะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ดวงโชคลาภ ลาภใหญ่ด้วยนะคะ ลาภใหญ่มากๆด้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎได้ทั้งพระราหูได้ทั้งพญาครุฑ อ่ะ ดูไพ่ใบต่อมาค่ะ ในตำแหน่งอายุความรู้สึกนึกคิด โอ้โห ชาวราศีกรกฎคุณ ค่อนข้างที่จะ ไพ่ใบนี้คืออู้ฟู่นะ อู้ฟู่มั่งคั่งร่ำรวยบริบูรณ์ สมบูรณ์พูนสุข นะคะ ชาวราศีกรกฎอยู่ในตำแหน่งความรู้สึกนึกคิดสิ่งที่คุณกำลังคิด หรือสิ่งที่คุณกำลังจะเผชิญอยู่นั่นเอง นะคะ ชาวราศีกรกฎทุกสิ่งทุกอย่างมัน balance มันสมบูรณ์แบบ มัน perfect มัน อุดมสมบูรณ์ไปหมด นะ ไม่ว่าจะเป็น ตัวตนของคุณ การเงิน ความมั่งคั่ง เอ่อ ความร่ำรวยจากบริวารที่จะส่งเสริมที่จะถาโถมเข้ามาหาคุณนะ ชาวกรกฎในเดือนพฤษภานี้ดวงคุณมาแรงมากๆนะ ใบต่อมาค่ะในตำแหน่งเดช อำนาจวาสนาบารมี โอ้โห ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมผลักดัน ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุน คุณเป็นลูกรักนะ นะคะ คุณจะได้รับการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ ให้โชคให้ลาภ รวมถึง ให้การให้งาน นะ ช่วงนี้เนี่ย คุณจะดีลงานอะไร ผู้ใหญ่ก็จะชอบผลงานคุณ นะคะ ผู้ใหญ่ก็จะเซ็นอนุมัติให้คุณผ่าน คุณไปขออะไรเขา เขาก็ให้ เขาก็จะเอ็นดู เขาจะรักใคร่ ไม่ว่าคุณจะเข้าหาผู้ใหญ่นะ ใน ในสายไหนก็แล้วแต่นะคะ ชาวราศีกรกฎ ไม่ว่าคุณจะทำงานสายไหนอะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็จะรักใคร่เอ็นดูคุณอย่างกับเป็นลูกหลานของเขา นะคะ ให้งานผลักดันส่งเสริม ให้ตำแหน่ง ให้ขั้น ให้ยศ นะคะ ชาวกรกฎนะ มาเต็มมากๆนะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริม support ให้งานนะคะ ให้ตำแหน่งนะ อนุมัติทุกอย่างที่คุณขอนะ ชาวกรกฎ ตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่ง สีเสน่ห์เมตตามหานิยม โอ้โห ชาวกรกฎ ชาวราศีกรกฎคุณจะมีเสน่ห์มากๆนะคะ มีโชคลาภด้วย นะคะ โชคลาภตัวเลขคุณอีก อีกคู่หนึ่งก็คือ สามสี่สี่สาม นะ ชาวราศีกรกฎนะคะ คุณจะมีดวงโชคลาภด้วย มีความสำเร็จเกิดขึ้น ชาวราศีกรกฎคนที่กำลังสอบเข้า คนที่กำลังจะ เอ่อ สอบเข้างาน สอบเลื่อนขั้นนะ สอบชิงทุน นะคะ เอ่อ รอผลทางด้านวีซ่า นะ คุณจะสำเร็จ นะคะ แล้วความสำเร็จนี้นำมาซึ่งเสน่ห์ เมตตามหานิยมให้กับชาวกรกฎด้วยนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ คุณสำเร็จไปหมดเลยนะ ชาวกรกฎนะคะ สำเร็จยิ่งใหญ่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวย นะคะ รอบด้านเลยนะของคุณเนี่ย ตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมูลละ อดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ชาวกรกฎหลายๆคนนะคะ มี อ่า จะเป็นลักษณะที่เป็นคนที่ชอบอธิษฐานบารมี เป็นคนที่ชอบขอ บนบานศาลกล่าว สวดมนต์ไหว้พระขอพรอยู่เสมอ นะ เป็นตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน นะคะ ชาวราศีกรกฎเป็นคน ชอบขอพร เป็นคนสายมู นะคะ หรือเป็นคนไหว้เจ้าที่เจ้าทาง นะคะ ไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทาง ไหว้ ให้ของเจ้าที่เจ้าทางเซ่นไหว้อะไรอย่างเงี้ย ทำถูกตลอด ทำถึง ทำถูก ทำใช่ นะ ชาวกรกฎนะคะ แล้วก็คุณเนี่ยอาจจะเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนก็ได้ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ นะคะ เป็นคนที่มีอธิษฐานบารมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะคะ กรกฎไพ่คุณดีมากนะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งอุตสาหะเนี่ย ชาวราศีกรกฎในตำแหน่งอุตสาหะเนี่ย คุณผ่าน ร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ผ่านจุดที่แบบชิงดีชิงเด่น หักเหลี่ยมเฉือนคมอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะแยะมากมาย นะคะ ในตำแหน่ง อุตสาหะด้วยนะคะ คือคุณเนี่ยไม่ ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรค นะคะ ผ่านการชิงดีชิงเด่น ผ่านการตัด ขา ผ่านการ หักแข้งหักขากันอะไรมาก็เยอะ ขัดแข้งขัดขา เออ หักแข้งหักขา <laughs> ผ่านการขัดแข้งขัดขาอะไรกันมาก็เยอะนะ ชาว ราศีกรกฎนะ เออ ผ่านการชิงดีชิงเด่นอะไรมาเยอะแยะ แต่ไม่มีใครสู้คุณได้ นะ คุณเป็นลูกรักนะ เออ คุณเป็นลูกรักนะคะ ชาวกรกฎ เป็นลูกรักผู้ใหญ่ ผู้ ผู้หลักผู้ใหญ่ ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งมนตรี ผู้หลักผู้ใหญ่ โอ้โห ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถูกใจคุณอีก นะคะ ไพ่ใบนี้จะสอดคล้องกับไพ่ใบนี้เลยนะคะ นะ ผู้หลักผู้ใหญ่ถูกใจ อืม ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ตอนเนี้ยเขาถูกใจคุณไปหมดเลย เขาจะไม่ใช้ เขาจะไม่ใช้ อ่า สมองในการตัดสินคุณเลย เขาใช้ใจล้วนๆ จะบอกว่า จะบอกว่าลำเอียงก็ได้ <laughs> นะ ชาวกรกฎในช่วงนี้เข้าตากรรมการมาก เข้าตาผู้ใหญ่มาก ผู้ใหญ่ไม่เอาอะไรเลย ผู้ใหญ่ถูกใจคุณอย่างเดียว ผู้หลักผู้ใหญ่โอนเอียงมาทางคุณอย่างเดียวเลย ถูกใจคุณอย่างเดียวเลย ชอบ ทำอะไรก็ชอบไปหมด เข้าตากรรมการไปหมด ทำอะไรก็ถูกใจรักอ่ะ คนมันรักอ่ะเธอ รักเขา ผู้หลักผู้ใหญ่ <laughs> รักเขานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่พูดอย่างนี้กับคุณนะ นะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งกาลกินี คนอิจฉาริษยา ศัตรูคู่อาฆาต โอ้ ชาวราศีกรกฎนะคะ เขายิ่งแบบอิจฉาคุณใหญ่เลยนะ อ่ะ คือผู้หลักผู้ใหญ่รัก ลูกน้องรักนะคะ ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่ถูกใจ เขาก็จะแบบว่ายิ่งร้อนเลยอะ อืม มันเป็นอะไรที่แบบเวลาคุณได้ดิบได้ดี เขาก็จะยิ่งเหมือนไปสุมไฟให้กับตัวเอง ไปสุมไฟให้กับตัวเขาเอง มันก็จะยิ่งอิจฉาเข้าไปใหญ่ ไม่เป็นไรค่ะ พวกนี้จะมอดไหม้ไปเอง เพราะว่าคุณมีไพ่พญาครุฑมานะคะ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้นะ ไพ่พญาครุฑนี่คือเจออะไรก็แพ้พ่ายไปหมด แพ้พ่ายแพ้ภัยตัวเองไปหมดนะคะ ไพ่ใบนี้คือเป็นลักษณะที่สุมไฟเนี่ยคือเหมือนไฟมันสุมในซวงเขาอะ ได้แต่ร้อนรนแล้วก็เผาไหม้ตัวเองไป ให้ตัวเองมอดไหม้ดับไปดับสนิทนะ มอดไหม้เป็นเท่าฐานดับสนิทไปสู้อะไรคุณไม่ได้นะคะ ชาวราศีกรกฎคุณเฮงมากๆ พฤษภานี้เฮงปังมากๆนะคะ รอบด้านเลยนะ เรามาดูไพ่ยิปซีกันบ้างค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ตัวเลขโชคลาภคุณนะ บอกไปแล้วนะคะ อ่ะ เรามาดูค่ะ กรกฎ เรามาดูไพ่ยิปซีกันบ้าง ดวงคุณเป็นยังไงชาวราศีกรกฎไพ่ใบแรกนะ โอ้โห ชาวราศีกรกฎ The Justice นะ ฉลาดหลักแหลม เก่ง ยอดเยี่ยม นะคะ ทำอะไรก็ถูกต้องไปหมด เก่ง นะคะ อะไรไม่เคยเล็ดรอดสายตาคุณนะ ชาวกรกฎนะคะ The Justice นี่คือเก่ง ฉลาด หลักแหลมนะคะ เฉียบขาด เฉียบคมมากๆ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ The Justice เนี่ยทำอะไรก็แบบถูกต้องไปหมด ทำอะไรก็ดีก็ใช่ไปหมดนะคะ ถูกต้องเถนตรงด้วยนะเนี่ยนะคะ ถูกต้องใช่เถนตรง ฉลาดหลักแหลมเฉียบขาดนะคะ ความสำเร็จนะ ความเก่งนะคะ The Justice เนี่ยเก่งสำเร็จนะ ใบต่อมา คุณได้ไพ่อะไร Ace of Cups กรกฎหลายๆคนอยู่ต่างถิ่นแดนไกล ไกลบ้านไกลช่องนะคะ อยู่ไกลครอบครัว อยู่ไกลแฟน อยู่ไกลครอบ อยู่ไกลคู่ครองคนรัก นะคะ Six of Wands นะ ไพ่แห่งความสำเร็จนะคะ Six of Wands สำเร็จจากฝีมือนะ Five Pentacles แล้วก็อะไร Page of Cups กรกฎหลายคนเป็นลูกที่คุณพ่อคุณแม่รัก เป็นลูกที่คุณพ่อคุณแม่คาดหวัง เป็นเด็กที่เป็นอภิชาติบุตรมาเกิดในครอบครัวนะคะ Faith นะคุณมีความเชื่อความศรัทธา คุณได้ไพ่ศรัทธาในพระพิฆเนศนะคะ Faith ไพ่ใบต่อมา โอ้ Two of Cups and the last one เป็นอะไรคะ Ten of Wands นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ขอให้คุณมีพลังความเชื่อความศรัทธาในความดี ขอให้คุณมีพลังในความเชื่อความศรัทธาในองค์พระพิฆเนศ นะคะ ไพ่ใบนี้คือความสำเร็จที่องค์พระพิฆเนศจะประทานพรให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ขอเพียงแต่ว่าให้คุณมีความเชื่อความศรัทธาในพระองค์ท่านในคุณงามความดีของตัวคุณเองในสิ่งที่คุณทำว่ามันใช่มันถูกต้อง สิ่งที่สำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างปาฏิหาริย์ นะ ชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คุณได้ไพ่พลังศรัทธาความเชื่อขององค์พระพิฆเนศนั่นเองนะคะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จะมา เยือนชาวราศีกรกฎนะคะ เรามาดูชาวราศีกรกฎนะคะ เก่งฉลาด นะคะ ประสบความสำเร็จ ยิ่งใหญ่ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ในเรื่องของงานนะ คุณกินขาดอยู่แล้วนะคะ เรามาดูค่ะ ชาวราศีกรกฎที่อยู่ในสายงานอาชีพที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน อของกินของใช้ของสวยงาม งานราชการ นะคะ งานราชการ ร้านอาหาร นะคะ หรือคนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับอินฟลูเอนเซอร์อะไรต่างๆนะคะ งานที่จะต้องใช้รูปร่างหน้าตา นะคะ งานที่จะต้องใช้ คำพูดคำเจรจากับผู้คนเป็นจำนวนมากนะคะ จะมีคนชอบคุณเยอะขึ้น จะมีคนถูกใจคุณเยอะขึ้น นะคะ จะมีแฟนคลับ จะมีคนที่รักคุณ เป็นตัวยงของคุณเพิ่มมากขึ้นนะ ชาวราศีกรกฎคนที่อยู่ในงานออนไลน์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะ สร้างตัวตนได้ทุกช่องทางทุกทุก แพลตฟอร์ม ทุก channel นะคะ ชาวราศีกรกฎก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณอาจจะเพิ่งเริ่มต้นในสายงานทางนี้ก็สามารถที่จะทำได้ บางคนเปิดร้านใหม่ บางคนมีธุรกิจใหม่เป็นของตัวเองในช่วงเดือนพฤษภา เริ่มต้นร้านใหม่ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ ซึ่งเป็นช่องทางที่จะนำพาเงินทองมาสู่ชาวราศีกรกฎในอนาคต นะคะ แต่งานคุณจะหนัก งานคุณจะเยอะหน่อยนั่นเองนะคะ แต่คุณก็จะสามารถที่จะมีเงินทองมั่งคั่งร่ำรวยได้นะ เหมือนที่ไพ่ขลังขึ้นมาบอกนะคะ ชาวกรกฎ มาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้าง เงินทองโชคลาภ คุณจะมีเงินทองเข้ามานะคะ คุณจะมีโชคมีลาภเข้ามานะ แต่คุณก็จะมีเรื่องที่จะต้องให้ใช้จ่ายออกไปเช่นเดียวกันชาวราศีกรกฎคุณอาจจะ จ่ายไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ ไปซื้ออะไรหรือให้กับคนที่คุณรัก คุณอาจจะซื้อของขวัญของอะไรให้กับคนที่คุณรัก หรือว่าซื้อให้กับตัวเองนะคะ ชาวราศีกรกฎ หรือบางคนมีโชคมีลาภมาไปทำอะไร ไปปิดหนี้ ไปใช้หนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎคุณอาจจะบางคนบอกไม่มีแฟนไม่มีอะไร คุณจะนำเงินตรงนั้นเนี่ยไปปิดหนี้ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ให้คนที่คุณรักแล้วก็ไปปิดหนี้นั่นเองนะคะ ชาวราศีกรกฎจะมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภเข้ามานะคะ โชคลาภนั้นเกิดจากการขอพรนะคะ จากองค์พระพิฆเนศจะประทานพรให้คุณ อาจจะเป็นเลขธูปเลขปลายประทัดก็ได้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะ หรือเลขอายุวันเดือนปีเกิดของคุณนะคะ เลขบัตรประชาชนสามตัวท้าย ให้โชคให้ลาภนะคะ ชาวกรกฎนะคะ เรามาดูความรัก ชาวราศีกรกฎ คุณจะพบเจอรักแท้ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ เป็นความรักทางไกลนะคะ เป็นความรักทางไกล เขาเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้นะคะ หรือเป็นคนที่นับถือองค์พระพิฆเนศเหมือนคุณเลย อืม เป็นคนที่มีความเชื่อความศรัทธา ต่อองค์พระพิฆเนศเช่นเดียวกันกับคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล หรือว่าเป็นชาวต่างชาติก็ได้ พบเจอพบรักชาวต่างชาติ พบเจอพบรักทางไกลนั่นเอง ชาวราศีกรกฎนะคะ คนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นคู่รักกันดี ถึงคุณจะห่างไกลกันนะคะ แต่คุณก็หมั่นเติมความรักให้กันและกัน ถึงแม้ว่าบางครั้งจะมีเรื่องเอาแต่ใจกันแบบ เออไม่เข้าใจกัน แต่คุณก็สามารถที่จะจูนกันได้ตลอดเวลานะคะ ไม่เข้าใจกันงอนง้อกันก็หาย ก็คืนดีกันตลอดนะคะ ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎสำหรับคนที่ ยังไม่ได้แต่งงาน คุณสามารถที่จะมีงานแต่งงานเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาได้ หรือจะเป็นอะไรที่แบบจดทะเบียนสมรสอะไรก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ หรือคุณอาจจะตั้งครรภ์มีบุตรได้ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เช่นเดียวกัน นะคะ บุตรหรือลูกที่คุณมีเนี่ยอาจจะเป็นการขอพรจากองค์พระพิฆเนศก็ได้ หรือพระพิฆเนศประทานบุตร คนนี้ให้กับคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ มีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแบบนี้กับคุณนะคะ ก็ขอให้คุณมีแต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่วันนี้สวัสดีนะคะ